สวัสดีค่ะ ท่านคณะกรรมการประเมินทุกท่าน ดิฉัน นางสาวรัตนาพรศรีวิรัตน์ครูชำนาญการ โรงเรียนชุมชนวัดทอนหงส์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขตสี่ รับผิดชอบจัดการเรียนการสอน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สำหรับสภาพปัญหา ที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดทำแผนการเรียนรู้ในครั้งนี้ เนื่องจากว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งเป็นชั้นที่ต้องฝึกทักษะการอ่านเขียนที่ถูกต้องให้กับนักเรียน เพราะถือเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะนำไปสู่การอ่านออกเขียนได้ เป็นพื้นฐานในการเรียนรู้กลุ่มสาระอื่นๆ ถ้านักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ตั้งแต่ระดับชั้นป หนึ่ง ก็จะส่งผลกระทบต่อการเรียนรู้ในระดับชั้นสูงขึ้นไป ส่งผลกระทบต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทุกกลุ่มสาระ ส่งผลกระทบต่อการประเมินต่างๆ เช่น การประเมินความสามารถด้านการอ่าน หรือ reading test นะคะ หรือว่า อาร์ ที ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง และอาจจะส่งผลต่อถึง เอ็น ที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม และก็ส่งผลถึงการสอบโอเน็ตของชั้นประถมศึกษาปีที่หกด้วย ซึ่งในการประเมินระดับชาติเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่ท้าทายความสามารถของครูผู้สอนนะคะ ในการที่จะจัดกระบวนการเรียนการสอน ให้บรรลุตามตัวชี้วัดของหลักสูตรนะคะ และนักเรียนก็สามารถผ่านการประเมินเหล่านี้ไปได้อย่างมีคุณภาพเท่าเทียมกัน ไม่ว่านักเรียนเหล่านั้นจะอยู่ในเมืองในชนบทห่างไกลนะคะ มีบริบทของสถานศึกษาที่แตกต่างกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวนักเรียน ตัวผู้ปกครองที่ มีความพร้อมในการดูแลบุตรหลานที่แตกต่างกันนะคะ ด้านเศรษฐกิจของแต่ละครอบครัว แต่สิ่งหนึ่งที่นักเรียนควรจะได้รับก็คือโอกาสในการที่จะได้รับความรู้และพัฒนาตนเองได้เต็มศักยภาพด้วยกระบวนจัดการเรียนรู้ของครูนะคะ สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งที่ดิฉันรับผิดชอบจำนวน สิบสาม คนนะคะ จากการออกเยี่ยมบ้านและก็วิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล พบว่านักเรียนนะคะร้อยละ ห้าสิบสามจุดแปดสี่ นะคะ สภาพครอบครัวนักเรียนอาศัยอยู่กับผู้ปกครองที่เป็นปู่ย่าตายาย เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาดูแลเอาใจใส่บุตรหลานเท่าที่ควรนะคะ คือบางครั้งไม่สามารถ ที่จะช่วยเหลือในเรื่องการเรียน เช่นทำการบ้าน การอ่านหนังสือเมื่ออยู่ที่บ้านได้เลยนะคะ ประกอบกับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งในปีการศึกษานี้นะคะ ได้รับ ผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ ซึ่งในช่วงชั้นอนุบาลที่ผ่านมานะคะ นักเรียนไม่สามารถเรียนออนไลน์ได้ครบทุกคน เนื่องจากไม่มีความพร้อมทั้งในเรื่องของอุปกรณ์นะคะ แล้วก็โดยเฉพาะเด็กระดับชั้นอนุบาล ผู้ปกครองไม่สามารถปล่อยให้บุตรหลานเรียนออนไลน์ตามลำพังเองได้นะคะ ประกอบกับผู้ปกครองเองก็ต้องเอ่อ ทำงานนะคะ ทำงานประกอบอาชีพมาเลี้ยงดูครอบครัว ดังนั้นทำให้นักเรียนในช่วงนี้นะคะ ก็เรียนออนไลน์ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เรียน on hand ก็ไม่สามารถ ได้ผลเท่าที่ควรนะคะ ทำให้นักเรียนที่ขึ้นมาเรียนในชั้นป หนึ่ง ในปีการศึกษานี้ค่ะ ไม่มีความพร้อมนะคะ ที่จะขึ้นมาเรียน เช่น จับดินสอไม่ถูกต้อง ไม่รู้จักพยัญชนะนะคะ เขียนพยัญชนะแบบผิดวิธี คือเขียนแบบจำภาพมาเขียนมาประกอบกันเป็นพยัญชนะนะคะ นักเรียนเกิดภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ จากปัญหานี้นะคะดิฉันก็ได้ทำการ พี แอล ซี ร่วมกับคณะครูนะคะ เพื่อหาทางแก้ปัญหา เพราะว่าชั้นชั้นเรียนอื่นก็มีปัญหานี้เหมือนกันนะคะ ได้ข้อสรุปร่วมกันว่าสำหรับชั้นป หนึ่ง ดิฉันก็ต้องปรับเปลี่ยนกระบวนการเรียนการสอน ตลอดจนจัดทำหน่วยการเรียนรู้รายวิชาภาษาไทยชั้นป หนึ่ง ขึ้นมาใหม่นะคะ โดยเพิ่มหน่วยการเตรียมความพร้อมนะคะ เริ่มตั้งแต่การจับดินสอ ฝึกเขียนพยัญชนะ ฝึกออกเสียงพยัญชนะ ฝึกออกเสียงสระให้ชัดเจนแม่นยำนะคะ เมื่อนักเรียนจำพยัญชนะและสระได้ นักเรียนก็สามารถมาผสมคำและอ่านเป็นคำได้ ซึ่งต้องใช้เวลาพอสมควรนะคะ แต่ก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจนะคะ โดยเฉพาะสระทุกตัวนะคะ ดิฉันก็จะเน้นย้ำเรื่องสระทุกตัว และแต่ที่เลือกจะทำแผนการสอนเรื่องสระโอ เนื่องจากว่านักเรียนเกิดความสับสนระหว่างรอเรือกับสระโอ และมักเขียนผิด คือเขียนหัวรอเรือเป็นสระโอ เขียนสระโอเป็นรอเรือ แล้วก็เขียนผิดบ่อยๆนะคะ ซึ่งเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่ครูจะปล่อยผ่านไปไม่ได้นะคะ ดิฉันก็อยากให้นักเรียนมีความรู้ ที่ถูกต้องจริงๆนะคะ มีความรู้ที่ คงทนถาวร เรียนไปแล้วไม่ลืมนะคะ เป็นความรู้ที่ถูกต้องตั้งแต่ระดับชั้นป หนึ่ง นะคะ เพราะฉะนั้นการจัดการเรียนการสอนของดิฉัน ดิฉันก็จะเน้นทักษะที่มุ่งเน้นให้นักเรียนต้องเกิดต้องมีให้ได้นะคะ ก็คือใช้หลัก สาม อาร์ แปด ซี นะคะ โดยเฉพาะ สาม อาร์ นะคะ ที่ต้องเน้นมากๆสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ คือการอ่านออกเขียนได้แล้วก็คิดเลขเป็น ดังนั้นในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนรายวิชาภาษาไทยของดิฉัน ก็จะสอนแบบเน้นย้ำซ้ำทวน จัดกิจกรรมจากง่ายไปหายาก ให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติ คิดเป็นแก้ปัญหาได้ โดยผ่านกิจกรรม Active Learning นะคะ เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเองให้มากที่สุด และอีกปัญหาหนึ่งก็คือ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งที่ดิฉันรับผิดชอบอยู่ จะมีเด็กพิเศษเรียนร่วมนะคะ ซึ่งได้รับการคัดกรองจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญแล้วว่ามี มีความบกพร่องทางการเรียนรู้นะคะ มาเรียนกับเด็กปกติด้วย ดังนั้นดิฉันก็ต้องหาสื่อที่เหมาะสมนะคะ ฝึกซ้ำๆบ่อยๆ สอนจากรูปธรรมไปหานามธรรมนะคะคอยให้ความช่วยเหลือดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ ก็สามารถพัฒนาให้เขาอยู่ร่วมกับเด็กปกติได้อย่างมีความสุขนะคะ และที่สำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งในกระบวนจัดการเรียนการสอนของดิฉันก็คือดิฉันจะมุ่งมั่นให้บรรลุเป้าหมายที่สำคัญก็คือนักเรียนของดิฉันต้องเป็นคนเก่ง เป็นคนดี แล้วก็อยู่อย่างมีความสุขค่ะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ